เมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้นี่ก็คือ ต้มโคล้งปลาสลิดกรอบนั่นเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง Tongio Food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากจะหัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องเรียนเชฟไม่จำเป็นต้องเก่งทางด้านการทำอาหารก็สามารถดู Tongio Food แล้วก็ทำตามกันได้ง่ายเลยนะครับ
Okay.
ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับเราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของปลาสลิดทำอะไรดีนะครับจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook Tongio Food นะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะครับอย่าลืมเพื่อนๆก็ช่วยพวกเราในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลยครับ เรามาดูวัตถุดิบของต้มโคล้งปลาสลิดกรอบกันนะครับ ผมก็เริ่มจากอันนี้นะครับสลิดนารานะครับผมวันนี้ผมจะใช้แบบคริสปี้นะครับหรือว่าแบบกรอบทั้งตัวนะครับก็ง่ายมากเลยเราจะข้ามขั้นตอนการทอดไปเลยแค่ฉีกซองแล้วก็อุ่นไมโครเวฟสองนาทีนะครับก็จะได้ปลาสลิดกรอบมากๆแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกับต้มยำนะครับผมจะเรียกว่าเครื่องคั่วนะครับก็จะเป็น หอมแดงนะครับข่าผมจะเอาไปทุบแล้วก็หั่นแว่นนะครับ กระเทียมนะครับผมใช้เม็ดใหญ่ แล้วก็ตะไคร้นะครับผมก็จะทุบเหมือนกันนะครับให้เขาแตกแล้วก็หั่นแฉลบไป สามสี่ อย่างนี้นะครับผมจะเอาไปคั่วนะครับมันเลยจะทำให้ ตัวของต้มโคล้งเนี่ยแตกต่างกับต้มยำเวลาเขาโดนไฟโดนอะไรเนี่ยมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมานะครับอันนี้สำคัญมากเลย พริกแห้งนะครับต่อมาอันนี้ผมจะเอาไปทอดนะครับ ให้กรอบเลยเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะครับแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับ จะตัดรสนิดหน่อยด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ เราสามารถใส่เห็ดได้นะครับวันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับใส่เพิ่มเข้าไปสมุนไพรสดนะครับก็จะมีใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดอันนี้จะเป็นที่บ้านของปูเองก็จะมีทั้งใบอ่อนเนี่ยผมจะใส่ไปทั้งใบเลยเพราะว่ามันกินเคี้ยวได้นะครับส่วนใบแก่เนี่ยก็จะเอาก้านตรงกลางออกนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับไฮไลท์เนี่ยต้มโคล้งต้องมีอันนี้นะครับกะเพรานะครับวันนี้ผมได้กะเพราแดงมาสังเกตว่าก้านสีแดงแป๊ดเลยนะครับ อันนี้ใส่เยอะๆตุ้มๆเลยเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของต้มโคล้งนะครับนี่จะใส่ตอนจบที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับ ปรุงรสด้วยพริกสดเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับเราจะได้ความเปรี้ยวหอมคนละอย่างกับน้ำมะขามเปียกนะครับวิธีทำนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะคล้ายๆต้มยำนะครับแต่ว่าต้มโคล้งเนี่ยมันจะมีความ อิ่มเอมของสมุนไพรคั่วแห้งมากกว่านะครับผมจะเอาเครื่องคั่วเนี่ยไปคั่วให้หอมให้น้ำมันเขาออกมานะครับแล้วก็เอาพริกไปทอดแล้วค่อยเอาทุกอย่างเนี่ยเอาลงใส่หม้อแล้วก็ทำให้มีความเข้มข้นของสมุนไพรแบบจัดจ้านครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับจะเอา เครื่องคั่วของเราทั้งหมดเนี่ยลงไปคั่วก่อนนะครับ ถ้าบ้านใครมีเตาถ่านก็เอาไปย่างก็ได้นะครับ เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเตาถ่านก็เอาไปคั่วกระทะนะครับ เริ่มมีกลิ่นนะครับ การคั่วแล้ว เริ่มมีเริ่มมีรอยไหม้ที่ผิวเขานิดหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีตัวช่วยนะครับ จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาสุกใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยมันเป็นตัวกระจายความร้อนให้ความร้อนเนี่ยมันไป ถึงทั่วกันนะครับ เนี่ยฮะ เราก็จะคั่วได้ทั่วถึงขึ้นนะครับ ไม่ได้คั่วแต่ทั่วถึงนะฮะ เกี่ยวไหม เนี่ยครับ มันก็จะได้โดนความร้อนแบบเสมอกันนะครับ ถ้าเราไม่ใช้น้ำมันช่วยเลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่เป็นจุดๆ แล้วก็บางอันมันก็ยังไม่สุกนะครับ อืม ลงน้ำมันไปหอมมากเลยนะครับ สีสวยงามนะครับ อีกสักหน่อยแล้วกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ จะเห็นว่ามันมีความเกรียมๆนิดหน่อยนะครับ ผิวๆเนี่ย แล้วก็ข้างในของหอมแดงนี้ก็สุกใสแล้วนะครับ ก็จะพอแล้วประมาณนี้นะครับ หอมมากครับตอนนี้ หอมถึงขั้นฉุนไปเลย เอามาพักก่อนนะครับ ผมใช้กระทะใบเดิมนะครับ ผมจะทอดพริกแห้งนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้ำมันเราไม่เยอะเราเอียงกระทะได้ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆทอดเข้าไปให้กรอบนะครับ อืม กลิ่นมาเลย อืม ฉุนมาก <laughs> นี่แหละครับ เคล็ดลับของ ต้มโคล้งนะครับ คือทุกอย่างมันจะต้องค่อนข้างเกรียมนะครับ ผมปิดไฟละ โอเค เราก็ได้พริกทอดแล้วนะครับ น้ำสะอาดนะครับ จะต้มแล้ว จุดไฟนะครับ เราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับเราใส่เครื่องคั่วของเราไปได้เลย เพื่อให้น้ำเนี่ยมันดึงความหวานแล้วก็น้ำมันหอมระเหยของสิ่งเหล่านี้นะครับไปที่น้ำนะครับเราเลยไม่ต้องใส่ตอนเดือดนะครับ น้ำเริ่มเดือดนะครับผมจะขอปรุงด้วยนี่ก่อนครับน้ำตาล หนึ่งปั้นก่อน แล้วค่อยเติมนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆชิมนะครับใส่น้ำปลานะครับ จะลองชิมครั้งแรกก่อนนะครับ ตอนนี้ชิมให้อร่อยนะครับมันจะต้องมีความเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะครับแล้วก็หวานนิดหน่อยนะครับก็ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะใส่เพิ่มได้เลยนะครับผมจะใส่เห็ดไปก่อนนะครับ โอเคครับชิมรสอร่อยแล้วผมจะเริ่มใส่สมุนไพรแล้วนะครับ มะกรูดไปก่อน พริกที่ทอดไว้นะครับ ใส่ให้หมดเลย สายซิ่ง ใบกะเพราครับใส่ไปก่อน ตุ้มตุ้มเลย โอ้โห สีสัด เอาใบกะเพราอีกหน่อยครับ อืม กลิ่นมา อืม อืม แซ่บ ก่อนเสิร์ฟนะครับผมจะทำน้ำปรุงนะครับโดยใส่มะนาวแล้วก็พริกนะครับ ปรุงเลย เพิ่มความหอมของมะนาวนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะเอาน้ำ ต้มโคล้งเนี่ยมาใส่ในชามนี้นะครับ นี่ครับปลาสลิด นาราของเรานะครับกรอบมากๆใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเอาน้ำต้มโคล้งมาราดใส่ในนี้กันครับลุยเลย น้ำต้มโคล้งนะครับ เดือดเดือดออกมาแล้ว ผมจะเอามาราดกับปลาสลิดกรอบของเรานะครับ ลุย ข้างล่างก็จะมีพริกแล้วก็มะนาวด้วยนะครับ ตักเครื่องมาเยอะๆเลยครับ จุดเด่นของต้มโคล้งเนี่ยก็อยู่ที่สมุนไพรนี่แหละครับ ต้องถึงจริงๆนะครับ ไม่งั้นต้มโคล้งเราจะไม่ซีดซาดนะฮะโอเค เติมกะเพราไปหน่อยครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่เยอะๆเลย โอเค ผมจะคนอีกทีนะครับ เพื่อให้น้ำของเรามันเข้าไปหอมมากๆเลยครับตอนนี้ร้อยนะครับ มาประกอบร่างกันแล้ว ผมก็จะมีทั้งน้ำต้มโคล้งนะครับ เต็มไปด้วยสมุนไพรแล้วก็ปลาสลิดกรอบนะครับ เพิ่มความหอมไปอีกระดับหนึ่งผมขอชิมแต่น้ำก่อนคล่องคอมากครับผม นี่แหละเป็นต้มโคล้งที่ถูกต้องนะครับ มันจะมีเวลาซดไปเนี่ย มันจะมีความแบบร้อนระอุ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรนะครับ ตีเข้ามาในคอขึ้นไปบนหัวนะครับ แล้วก็พอเราผสมกับปลาสลิดกรอบที่เป็นของทอดแล้วเนี่ย มันจะยิ่งมีความหอมมากกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมปลาสลิดกรอบสักคำหนึ่งนะครับ นี่ครับ อร่อยมากๆลุยครับอืมสุดยอดครับ เนื้อของปลาสลิดที่เขาทอดจนกรอบฟูนะครับ มันจะถูกชุ่มไปด้วยตัวน้ำต้มโคล้งสมุนไพรของเรานะครับ กลิ่นกะเพรากลิ่นพริกขั่วกลิ่นของคั่วเนี่ยโหเต็มปากไปหมดเลยครับ อร่อยมากๆเลยครับ การปรุงต้มโคล้งนะครับ เพื่อนๆ อย่าไปหวงของนะครับ สำคัญมากๆเลยพวกเครื่องหอม สมุนไพรใส่เยอะยิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับกะเพราเนี่ยใส่เมื่อกี้ที่เห็นผมใส่เนี่ยใส่หมดเลยทั้งถ้วยนั้นเลยนะครับ มันจะทำให้กลิ่นมันตีตลบอบอวน แล้วก็การคั่วข่านะครับ การคั่วของต่างๆเนี่ยก็สำคัญ พริกแห้งเนี่ยก็ทำให้หอมนะครับ โดยเฉพาะปลาสลิดหรือว่าปลาแห้งนะครับ ที่เราเอามาใช้เนี่ยมันจะทำให้เสริมกลิ่นของน้ำต้มโคล้งได้อย่างดีมากเลยนะครับ อร่อยจริงๆ the best เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆต้มโคล้งปลาสลิดกรอบทำง่ายๆแล้วก็ซดกันคล่องคอไปเลยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาทางเพจ Tongio Food กันด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแนะนำเมนูนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับทางใต้คอมเมนต์แล้วก็ทาง Facebook ได้เลยนะครับตอนหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับก็อย่าลืมเพื่อนๆติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปซดต้มโคล้งก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย